ปลาน่ะ มันจะเป็นไง ทำยังไง
พ่อเด่น
สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อ บัดนี้ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้เนาะ ยังอีกตัก
ใส่เห็ดเนาะ
ใส่เห็ดเนาะ โอ้ย คิวเอานี่ว่าปลาป๋อง ปลาป๋อง
เฮ็ดให้ได้อ้ายให้กินกับผักอีกแห้งเฮ็ดไปสิ เป็นไรล่ะเด้อ
ครับ
ปลาป๋องเนาะ มันกินทำบ่บัวถึงมากกระเพราไปเป็นเนาะ ครับ เนี่ย
ข้าว
เป็นเนื้อเจ้า กินมื้อเช้า กินไปไว้ก็ได้เป็น
บ่ได้อยากกินสมฮอแล้วเลย
เนี่ยจะกิน ได้พี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันบัด บ่ได้กินตำหุ่งโดนน่ะก็มาอยู่บ้าน
เขาวางซั่นเด้อบ่ได้ ตั้งแต่หาเห็ดพุ่น
บ่สน ไปก็เลี้ยวมาเดียวพอเราโอ้คนนี้มาตำหุ่งบ่สนใจตาของเลย
หนักเลย
มากินแบบ มันจะเข้มๆเลยล่ะ
ฮอน เสียบได้ฮอบ่ได้
ตาเฮ็ดก็เฮ็ดใส่กันนะ ไปเลยนั่นเลย
คำใหญ่ๆเลย
ข้าวตอนเห็นเลยแล้วมันฮ้อนหมด ทำไม มันเรียกว่าอยู่ฮ้อนหลาย ยาก ครับว่าอยากเลยเนาะฝีมือเราอยากเลย พันพี่น้องพันฝีมือคุณได้พันเลย อยากไหม
ยำแบบว่าไม่ผัก
อืม ปาก
จะหอดแต่มือเหลือ มาเสียใจแต่มือเหลือ
โอ้ยเรื่องกินแซ่บเนาะเป็นยังไงแซ่บ
นอน กินข้าวไปนอน
กินข้าวเราพักจ้ะ
ผักเนี่ย
ทำไปเลยเลย
โอ้ย
เป็นยังเกิด
อืม
พอเลย
มันคันว่ะ ห้างแดงห้างไงเนาะ
ก็กระทันมา
อืม
ไว้ มาบ่เดียนได้
พวกหมูแดงใต้อยู่ในน้ำ หมูเด็ดอ้วน
ครับครับครับ ครับของเรา ประเด็นนี้บอกกันแต่ประเด็นไปประเด็น ไปเมื่อ
เป็นเราก็เดิน
นะที่มึง
นั่น
ต้องเจอทหาร เดี๋ยวคนนั่งพี่น้องจะได้ยินเสียงนะ ประเด็นบ่มีไม้เด้อยังบ่มีไม้ มีแน่บ่ได้ยินแน่ล่ะฟังของพี่น้อง เป็นไงเด็ดไปนี่ กินได้แล้วบ่ ไม่รู้ว่าเป็น
ป่านยังได้แต่แค่หัว มันหอน
สุดยอดเลย น้ำบอกใหญ่ผมพูดเลย บ่ได้ยินเสียงกันเลยหัว
เดี๋ยวหน้าต่าง เดา
เห็นเขาอ้าปากห้าหัว
เขายกมือกับบ๊ายบายเขาอย่าง
ฟังรู้เรื่อง จับจับจับ จับทั้ง อันนี้จับทั้งอันนั้น
เจ็บขา
แต่เก่าผมมาอยู่ใหม่ๆอยู่น้ำมันใหม่ตามตัวทุกมือ ผมมักกับ
มันมีหมักหมู
เดี๋ยวนี้ผมบ่มีเนาะ
มันลิงก็หลายบาทเนี่ย ลิงก็มาเก็บเอาหลายขนาด สองสามต้น
บ่ได้ปลูกไว้
เขาเอาไปจนเบิด มันจงไว้หน่วยเดียว
ถามลิงก็บ่อยู่ ว่าลิงตัวนี้ก็ไปหาเห็ด
บ่อยู่
บ่ค่อยอยู่
กลับมา บ่เห็นอัน
มัน
มะฮุ่งเจ้าของบ้านในห้องอยู่บ้านนี่
เป็นหน่วยมีหน่วยเดียวเหรอส่งไปหา
บ่ได้ปลูกบัดนี้ บ่ได้ละ
หน่วยก็ไปยกขึ้นชั่ว
ต้องอยากบ่ซื้อเหรอ
เรื่องใหญ่เนาะประเด็น เรื่องใหญ่ 1,000
เอา ขายหมากสุกมันหลายเลยอะ
หวานขนาด มันก็ไม่เลยต่อไป
ก็เถอะ แก้กับบ่แก้ โอ้ยเผื่อเอาเด้อบ่ต้องจำ พี่น้องสีปลาได้บ่พี่น้องสีปลา เรื่องมาสีปลา โอ้คุณแม่ก็ตำแซ่บคัก สิเรียกติ่มได้เมื่อ
ผมว่าอยากกินส้มได้ ประเด็นนี้ว่าอยากกินส้มได้กินข้าวลงก่อน มันท้องท้องมันเจ็บท้อง แม่ต้มให้ แม่กินกันเลย
แห้งแห้งแล้ว ยาความดันได้กินแล้วนอน
เป็นอยากให้เจ้านอนอยากให้เจ้าบ่นอน
แต่มันนอนเสื้อผมก็มีอยู่โซ่ผมก็มีอยู่
นอนแล้ว
มัดแข้งมัดขาเลย
เนี่ย ไปแล้วเนี่ย
อ่ะ ก็เดียว <laughs> หาไม่เห็นแล้ว
บ่มีเวลาแบบเหมือนไปสิเบิด
เอ้ย
อันตัวนี้ดี มันด่างเลย
ยามเห็นแล้วมันเบิดบ่ง่ายเด้เห็ด
ก็เฮ็ดปวก
ฝนยังบ่หลาย
เฮ็ดปวกแน่นอน
เข้าไปไผเลือดเอง เผ็ดปะ
เข้ากันเลยเลย
เผ็ด
บ่
มันจะเอารสเผ็ดปะ
บ่ได้
เผ็ดกับเผ็ดใส่กัน
ต้องเป็นยาเลย
แม่นหอมเข้ากันเลยเด้ประเด็นเลย ผมมักเลย
อืม
ปลาแดกบองนี่แห้งยอดตะไคร้เด้ออันนั้นอู้หรือบ่เลยมีหมองมานำ
เยอะ ที่ดูนะ
ยอดเขาก็ พวกกระเทือนเนาะประเด็นเนาะหมามันเนาะ
ว่ามันแก่แล้วมันอ้าวเฮ้ย ชื่อประมาณปากของหรือปากของหน้า
แม่ร้อนหลายๆเท่า
อ๋อ
อยู่นั่นแน่ร้อนลูก รถเป็นมือแรก เข้าแรก
แต่ผู้ใดพลาดหรอกขออะไร
อยู่น้ำเขาบางเป็นประเทศอะไร ตอนแม่ไปเอาหน่อไม้นะตอนแม่ไปเอาที่กระเดือนนะ
นี่ประเด็นสีผมสีมัน
ข้าววะ
ไปป่าน้ำเขา
ดีเลย
มันไปกินน้ำเขาเราเป็นโรคเลย ไปมาได้
ม่วงอะประเด็น
ยากนะ แดกต้น ใส่ตอนเดี๋ยวดีกว่าไหม
สอง
ใส่ตอน
บ่หลงนะครับ
นี่อยู่
สองโซ่ เนี่ย
นี่อยู่ โอเค
ตอนเดียว
อืม
มันต่ำนู่นมั้ง
ตามหัวมันแหละก็ให้ ก็ได้สีง่ายเนาะประเด็น
เมียรู้ใจเลยตำปั๊บใส่กระแดกปั๊บเลย ไม่ไหวตำ โอ้เห็นหลงมันไม่แซ่บขนาดนี้
แต่เจ้ามาถึงหน่อยหน่อย
มันจะเคยได้กินนะ
แต่กินบ่เบิดเนาะประเด็น
มันหลาย
ประการก็ยอดขนาดได้เข้ากัน
มันก็หมองงอกเรื่องนี่ เกาะเรือ เรือมา
ได้หลายเทื่อเนี่ย นี่กินเทื่อเดียวได้
แม่
ก็ไปก็ได้ซื้อผักซื้อนี่กินแบบนี้เนาะนี่มันจะยาง
บ่ได้เก็บได้ออมนำเนาะ
ซื้อยางซื้อยาง
นั่นเนาะประเด็น
เออคือก่อนแล้วก็หาว่าปลูกไว้ คือก่อนแล้วหาว่าปลูกไว้
โอ้เสียดายผักเกษตรนี่
แก้กับแก้อันนี้
บ่ได้
ไปเลยยอมแพ้
แต่ว่านี่ให้โอนเด้อ
โจม ไอ้บางหันตักเอาแล้วโจมไปเยอะแยะเอามาเอาแบบนี้
อ่า
ยัง
อัน
เพราะว่า
ว้า
เรื่องอะไรน้อย กินอะไรก็ได้ลำไส้เราสีไต
ตั้งไว้ยังไงวะ
ไตข้างเดียว
ลูกว่ากินบ่เนี่ย ทำไม โอ้สุดยอดเลยน้องครับ ขอบคุณครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณขนาดนี้พี่น้อง ตำบักหุ่งกับแกงหน่อไม้เฮ็ด
เต้นให้ผมเบิ่งดูบัดนี้
เป็นแบบนี้ นอนเลยได้ พักผ่อน อยู่มาขนาดตำบักหุ่งอะไร
กินส้มแล้วบัดนี้ ต้องเข้าอันนี้
มึงเอาไปกินน้ำ ตั้งยังไงแล้ว ตั้งไว้ สั่นกดเอาอยู่เนี่ย ตั้งน้ำมันได้แต่ละเครื่องแก้วตั้งไว้ เรื่องข้ามจอมน้ำ เออ หมดอ่ะ
สบายเนาะ
ตาแบบมันกินหมดแค่นั้น
จักรอบบุ้งตาย
10 รอบมื้อนึง
น้ำกระติกหนึ่ง
น้ำกระติกหนึ่งหมดอ่ะ โอ้ย บอกได้ก็บ่ฟังลูกก็ได้ จมบ่ นี่ไม่เลย ไป ไป นี่เลย แซ่บแท้ โอ้ เอาไปที่มึงกันนะ ปลาป๋องมา ปลาป๋องมากัน
ยามมักก็มักเด้ ยามบ่มักก็บ่มักเลย แล้วแต่ลงเพิ่นเด้
เอาตัวลงเลย กินดู ก็กินแต่ละน้อย
บ่แล้วก็คือ
ครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะ พอเรียนกับน้องตั้งกินข้าวก่อนเด้อ ครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ